คนในบ้าน
แล้วเธอชอบทะเลาะเขาเปล่า
ไม่ชอบแต่เหมือนจะบอกเหตุหนูอยากรู้ว่าใครก็มาทำอย่างนี้
มันจะวิ่งอยู่นี่เหรอ
จ้าให้รู้แล้วเดี๋ยวไม่นานก็จะมี
ไหว้พระสวดมนต์บ้างหรือเปล่า
มาอยู่ค่ะหลวงพ่อไม่ทราบ
ปฏิบัติธรรมหรือเปล่า
ค่ะได้แต่ไม่เข้มข้นเท่าไหร่ค่ะหลวงพ่อ
เอามาเนี่ยเอาเทวดาคุ้มครองเธอ อ้าวขอให้มีบุญมีกุศลด้วยเถิดบทเวรบทกรรม วิญญาณได้มา มีเทวดามาคุ้มครองใช่ไหม อ้าว มาเตือนมันระวังปากใช่ไหม
อะไร
สาธุสาธุ เป็นครูบาอาจารย์เขาใช่ไหม สาธุดีแล้วดีแล้วเขาเคยมาบวชที่ป่ะ
ไม่เคยครับ
ยังไม่มายังไม่เคยมา
ยังครับยังครับ ไม่เคยมา
ให้พามาใช่ไหมพามาสร้างบุญสร้างกุศลนะ สาธุ สาธุสาธุให้เทวดาจงเจริญ สาธุสาธุสา ธุ ไม่เป็นไรเทวดาประจำตัว เวลารู้ว่าจะมีเรื่องก็ห้ามจิตห้ามใจ ทำใจให้เข้มแข็งไว้
หนูก็คอยระวังว่าจะมีอะไรหนูจะพอมีอาการเนี่ยหนูไม่อยากให้มีเลย
ก็แสดงว่าจะมีเรื่องเพราะนั้นเนี่ยหลบหนีแล้วก็แบบว่าเอ้ยอย่าทะเลาะไม่เอาใครทั้งสิ้นหนีเลยเข้าใจเปล่า ไม่จะเป็นปัญหาเราห้ามใจไม่อยู่ไม่ใช่เหรอ
ก็มีสติรู้ไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวทีนี้ก็ให้มีสติให้
สติรู้แต่ว่ามันห้ามไม่อยู่
มันจะมี พยายามเราไม่ได้ไปยุ่งแต่มีเรื่องมาหาเราเองหลวงพ่อ
หนีพอเขาเตือนว่าเราหนีเลยออกจากบ้านไปเลย
หนีไม่ได้คนในบ้าน
คนในบ้านเองใช่ไหมไม่ได้
มักจะลูก
กับลูกเหรอ เอ้ยไปคุยกับมันดิ
ไม่มันมีเหตุมาให้มีได้หลวงพ่อ
มันก็มายั่วให้เราโมโห
ก็นิดๆหน่อยๆก็เป็นเรื่องเป็นราว
เป็นเรื่องเป็นราวเลย
แต่ก็ไม่ใหญ่โต
เขาต้องการอะไรจากเราเขาต้องการทะเลาะเอาเงินเอาทองเราเปล่า
มันไม่ใช่ถึงขนาดนั้นหลวงพ่อ
เขาหมั่นไส้เราโดยไม่มีเหตุผล
ไม่ใช่ครับเรื่องกับพี่กับน้องกันหาว่ารักไม่เท่ากันนะหลวงพ่อ
ไหว้ขึ้นห้องพระไหว้พระสวดมนต์อย่างเดียวตามนี้อย่าไปยุ่งกับคนมนุษย์ยุ่งแล้วมันไม่มีประโยชน์หรอกมีแต่ปัญหา
อ๋อที่วิ่งตรงนี้คือ
ก็แสดงว่าเทวดาเขาเตือนแล้วไง
มันเทวดามาบอก
มีปัญหาปั๊บหลบหนีเลย
บอกไม่ได้เดี๋ยวมีจนได้
ไหว้พระเลยเอาหนังสือธรรมะมาสวดมนต์เลย ใครจะทะเลาะก็เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวสวดมนต์ให้จบเล่มนี้ก่อนแล้วค่อยทะเลาะตามนี้เข้าใจป่ะ มันจะเป็นกรรมของเขาด้วยแล้วเราก็จะมีปัญหาด้วย กรรมมันส่งผลตามนี้แหละสาธุให้หายนะโชคดี มาเลยมีปัญหาอะไรจ้า
ครับ